อีกร้านหนึ่งก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราเดินต่อไป
เรามีแต่พวก
ฝั่งนี้ก็จะเริ่มแบบเป็นโซนขายพวกปลาทองกันแล้วนะคะ อย่าง ถัดมาร้านตรงข้ามกัน ตรงนี้มี5สี5สีตรงนี้300 200นะคะ ริวกินอันนี้เท่าไหร่เอ่ย
เดี๋ยวที่150ครับ
150สิงญี่ปุ่นน่ะ
สีญี่ปุ่น200ครับ
200นะคะ
อันนี้2ตัวก็150ครับ
อ่ะ อันนี้คือเดมิกิน
ใช่ครับ
ตัวเท่าไหร่อะคะ
150เหมือนกันครับ ตัวใหญ่200ครับ
ตัวใหญ่200ตัวเล็ก เดมิกินทรงเขาจะแตกต่างจากอย่างอันอื่นยังไงอะหมายถึงว่า
มันจะเหมือนริวกิ้นครับแต่ว่าตามันจะโปนเหมือนลักเล่
อ๋อ อ๋อ
มันผสมกันครับ
ค่ะ
ตาพันธุ์ใหม่ แต่ริวกิ้น
ทรงเหมือนริวกินตาเหมือนลักเล่ตาปนๆนะ
ใช่ครับ
ตัวเล็ก150ตัวใหญ่250
อันนี้200ท้วน
อ่ะ200โอเค ดูสีได้
ตามันจะใหญ่ๆ
แล้วมันมีพวกสีอื่นไหมอ่ะเห็นแต่มีแต่สีดำ
นี่ครับก็เป็นส้มใช่ตอนนี้เหลือแต่ดำ
ส้มก็มีใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เหลือแต่สีดำ
นี่2ตัวตอนนี้เหลือ2ตัว
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้150ครับ
อันนี้เป็นพวกสิ่งญี่ปุ่นดู
150เลย เป็นสิ่งญี่ปุ่น200เดมิกินครับ
อันนี้เป็นหางบ่วง
เป็นปลาเหมือนเรียวกินแต่ว่าตาโปนเหมือนลักเล่ครับ
100 ตัว 500
อันนี้200ครับตัวใหญ่
แบบนี้ถุงเท่าไหร่อะคะ
อันนี้ถุงละ 100ครับ
100 ถุงละ100
ถ้าสีเขียว150
สีเขียว150 100ตัวถูกไหมคะ
100 ตัวครับ
ปลาอะไรอะคะเรียก
อันนี้เรียกว่าม้าเขียว
อ๋อเรียก ปลาม้า
อันนี้ปลา มิกกี้เมาส์ครับ
มิกกี้เมาส์
อันนี้ปลาตี้
ปลาอะไรนะ
เขียว
ปลาตี้เขียว
อันนี้จะเป็นตี้แดง
ตี้แดง
อันนี้จะเป็นม้าเหลืองครับ
ม้าเหลือง
อันนี้โปรดัก
เรียกว่าอะไรนะคะโปรดัก
ฟิล์ม
โปรดักทำไมอ่ะ
ไม่รู้ครับ
เขาเรียกมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเรียกมาอย่างนี้ครับ แล้วอันนี้ปลาหางนกยูงครับแต่เป็นตัวเมีย
อ๋อ
ส่วนนี้จะเป็นกุหลาบ
ชื่ออะไรนะคะ
กุหลาบ
กุหลาบ แดงแดงดำดำ ก็สำหรับร้านนี้นะคะราคาก็จะอยู่ประมาณ150ไม่เกิน200นะสำหรับทั้งปลาทองแล้วก็ปลาสวยงามอื่นๆนะคะ ฝั่งตรงข้ามกันก็ยังมี กุหลาบเหมือนกันมีปลาม้าเหมือนกัน นะคะ ถัดเข้ามาด้านในก็มีปลาหมอสีจริงๆก็เคยพา มาดูแล้วแหละแต่ก็ มาดูอีกรอบแล้วกันเนาะ เขามีแบบว่า หลากหลาย สีหลากหลายสายพันธุ์นะคะก็อันนี้ก็เป็นหมอรวมกันไป ไซส์20ตัว ดูข้างบน
อันนี้มันก็ตัวใหญ่มากเลยนะ
อันนี้เทวดาก็มี เป็นแบบสีรวมเทวดาถุงเท่าไหร่อะคะ
200ครับ
200จ้ามี25ตัว แพลตินัมด้วย อันนี้ตันโต
ได้จ้า
อันนี้ปลาอะไรอะคะ
ฮอลันดาดำค่ะ
เป็นฮอลก็คือที่ร้านขายแต่สีดำ
ไม่ค่ะขายทุกสี
ขายทุกสี
ใช่แต่อันนี้คือแล้วแต่ลูกค้าเขาเลือกเขาสั่ง
อันนี้คือลูกค้าสั่งถึงมา
ใช่
ใช่ไหมอะ
ก็คือว่าถ้าอันไหนที่เขาสั่งเราก็จะจัดตามสั่ง
จัดไว้
แต่ตัวไหนที่ยังไม่มีคนสั่งก็จะเอามาวางขายหน้าร้าน
อ๋อหน้าร้านอยู่ฝั่งโน้นอันนี้คือหลังร้าน
ใช่
อ๋อโอเค ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
หน้าร้านอยู่ฝั่งโน้นนะคะสำหรับอันนี้พี่เขาก็เตรียมให้ลูกค้าที่สั่ง มาหรือว่าใครต้องการจะออเดอร์แล้วมารับอาทิตย์หน้าก็ได้ก็สั่งพี่เขาได้นะคะพี่เขาก็มีปลาทองแบบหลากหลายสายพันธุ์เนาะเช่นอะไรบ้างเอ่ย
ได้ค่ะใช่ค่ะ ใช่พี่ ก็มีออรันดายักษ์แล้วก็เกล็ดแก้ว
ฮอลันดายักษ์ เกล็ดแก้ว
แล้วก็สิงห์
สิงห์
ค่ะ
ที่ร้านของพี่เขาจะมีประมาณนี้นะคะ อีกร้านหนึ่งสำหรับที่ขายปลาต้องการนะคะก็มีแบบพวกถุงพลาสติกใส่ปลา ต่างๆใครต้องการแพ็คปลาไปขายก็มาดูที่ร้านนี้ได้นะคะ นี่ มีแบบ ถุง หลายไซส์หลายขนาด นะคะ ถัดมาด้านในตรงนี้ก็ยังเป็นปลาทองกันอยู่เดาว่าอันนี้น่าจะเป็นหลังร้านแหละ ตรงนี้มีพันไม้ขายด้วยไม้น้ำวันนี้มีคนถาม แอดมินมาว่าที่ตลาดปลามีไม้น้ำขายไหม มีนะคะร้านเล่ก็มี 3-4 ร้าน ขายถุงเท่าไหร่คะ
จ้า60 บาทค่ะ
ขายถุง60 บาท
ค่ะ แล้วก็มี120 200 300แล้วแต่ตัวไม้ค่ะ
แล้วแต่ตัวไม้ อันนี้ก็ อันนี้เรียกอะไรอะคะ
อนูเบียส
อนูเบียส อ๋อ กระถางนี้60เหมือนกันไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ถูกอันนี้เป็นราคาส่งมันก็เลยจะเป็นไม้ชนิดเดียวกันเลย
ไม้ชนิดเนี่ย
ไม่ได้คละรวม
จ้ะ
น้ำยังไม่ทันอุ่นเลยพี่ตี มาจะหลับใช่ไหม
ใครถามหาต้นไม้ราคาส่งนะคะ อันนี้ก็มา ถุงละ60 บาท
ใช่ค่ะ
มี10กระถางเนาะ ด้านไหน อึ๊บ
ระวังรถเข็นนะ
ต้นไม้ก็จะ ประมาณนี้นะคะ ล็อกพี่เขาก็จะอยู่ตรงซอยโซนกลางๆนี่แหละค่ะ อยู่ตรงข้ามกับร้านปลาทอง แหล่งร้านปลาทองเลย
ไม่มีไม้พอมาเราก็ขายให้เราเลิกไป อย่างเงี้ยคนก็หมดตามเวลานะ เหมือนว่าเขาติดตามการประกาศพอมาหมดก็หมดด้วยอย่างเงี้ย นี่ก็เลยยอมรับ เรา
ถัดมานะคะ ก็อีกหนึ่งร้านที่ขายปลาทองของพี่มีปลาทองอะไรบ้างคะ
อ๋อของ
จ้ะที่ร้านขายพันธุ์ไหนบ้างเอ่ยของปลาทอง
มีทุกพัน
ทุกพันธุ์เลยใช่ไหมถามหาได้ สั่งออเดอร์ไว้ก่อนมารับที่นี่ก็ได้
ได้
จ้ะ
ส่วนมากเขาจะไปเอาบ้าน
แปลที่บ้านบ้านมาจากจังหวัดอะไรเอ่ย
ถ้า บ้านโป่ง
บ้านโป่งราชบุรี
มณฑาฟาร์มรู้จักไหม
มนทาฟาร์ม สำหรับใครที่อาจจะไม่เจอที่ร้านเล่ตรงนี้ไปตามที่มนทาฟาร์มราชบุรีได้นะคะ เนาะค้นในอินเทอร์เน็ตน่าจะเจอเนาะ
ก็ที่บิลลี่ไปถ่ายทำ
อ๋อที่คุณบิลลี่ไปใช่ไหมคะ อันนี้ถุงเท่าไหร่คะเนี่ยอย่าง30 ตัวถุงละ150เท่านั้น
150
แล้ว อันอื่นนะคะราคาประมาณนี้ไหม
อย่างนี้ 180
อย่างนี้180 50ตัว
อย่างนี้ 180
เนาะราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ
แล้วอย่างพวกนี้200ไอ้นี่300
300นี่คือสิง
พวกนี้พวกปาเกต
ปลาเกตแพงหน่อย ทรงก็จะสวยกว่า
หลังสวยหลังสวยหน้าสวย
หลังสวยหน้าสวยอันนี้ตัวนี้300มีหัววุ้นด้วย นี่อันนี้ก็300นะคะ ขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งร้านปลาทองนะคะนี่แผงเขายาวมากเลย มาอีกร้านตรงข้ามกัน
ทำไมซื้อน้ำแดงไปไว้ไหน
พาเดิน ตรงนี้ยังมี ร้านปลากัด อยู่อีกร้านหนึ่งนะคะ มีพวกป่า กาแล็กซี่50 100ประมาณนี้ มหาชัย100ค่ะ อันนี้สายใต้100เดียวเช่นกัน อีกหนึ่งร้านนะคะที่เขาขายปลาทองทรงสวยๆทั้งนั้นเลย มีให้ดูแบบว่า อยู่ในตู้นะ ตรงนี้ยังมีกุ้งขายด้วยนะคะ อันนี้มีซีลอนฟิชโช ปลาเสือ ฟิชโช15ตัว120นะคะ แล้วซีลอนเหมือนกันไหมคะราคา
ซีรอนเหมือนกันค่ะ
150เหมือนกัน
120
120แล้วปลาเสือคะ
เหมือนกันค่ะ120
อ๋อ ก็คือราคาร้านนี้ก็จะอยู่ประมาณที่120 บาทนั่นเองแล้วกุ้งอะคะ
15 บาท20 บาท25 บาท
กุ้งตามขนาดอันนี้5 บาท
15 20 25
15 20 25นะคะตามขนาด นะมาดูกันได้ ตรงนี้มี ไม้น้ำขาย กล่องละ40ใช่ไหมคะ
จ้ะ มอสจ้ะมอส
มอสกล่องละ40มีกระถางด้วยเป็นกระถาง เหมือนเป็นบ้านปลาเป็นกระถางนะอันนี้ก็เป็นเฟิร์น ถุงละ150ด้านในก็มี ประมาณนี้มีพวกรากไม้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีปลากัดขายนะคะ ปลากัดตัวเท่าไหร่อะคะ ตัว50 บาท30 บาท แล้วแต่ถุงแล้วแต่ราคา นะ มาถึงที่2ร้านสุดท้ายที่เราพามาวันนี้ อันนี้เป็น Blue Endler 100 ตัว อันนี้ถุงเท่าไหร่อะคะ
200ครับ
ถุง 200 Blue Endler
ไหน เบลเลอร์350
350
ไม่ขาย ไม่ขาย
ขอบคุณค่ะ แล้วอันเนี้ยคะ
นี่มังกรน้อย200ครับ
อันนี้200มี50 ตัว
ครับ
ใช่ไหมแล้วแบบเนี้ยคะ
นี่เป็นมาสัน
เท่าไหร่นะ
เดมาสัน
เดมาสันเท่าไหร่เอ่ย
ตัวละ20 บาท
ตัวละ20 บาทใน
200
ถุงละ200 10 ตัว อันนี้เป็นแรดตาแดงนะคะ เนาะ แล้วก็มีพวกปลาสวยงามอื่นๆมังกรน้อย
นั่นแหละครับก็ที่ถ่ายไปเนี่ย
ก็เหมือนที่ข้างบนเนาะมีสีขาวด้วย
มีสอดแพลตินัมกับบอลลูนแพลตินัม
มีปลาสอด ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ประมาณ120 150
150ครับโดยประมาณตามไซส์อะฮะถ้าเป็นไซส์ใหญ่หน่อยมันก็จะแพงนิดนึง
เนาะ ค่ะ ตามไซส์ตามเกรดแหละ อ๋อมาอันนี้มีขายแบบแยกด้วย
สั้นครับตัวนี้เป็น short body
ต่างจากข้างบนไหมอ่ะ
ต่างครับ
แสดงว่าต้องแพงกว่าปะ
ใช่
ใช่ไหมตัวเท่าไหร่คะ
อันนี้ตกตัว80 บาท
ตัว80 บาท
ครับเป็นปลา short body ปลาสั้น
แล้วเอาไปเลี้ยงโตไปมันจะตัวใหญ่ไหมคะ
มันใหญ่ครับแต่มันไม่ยาวครับ
อ๋อ
มันสั้นคือปลาสั้นไง
ตัว80 บาทประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ยังมีพวกปลา เดี๋ยวดูก่อนมีปลาอะไรบ้าง ปลาคราฟหรือเปล่า นะ ตรงนู้นน่าจะตะเพียน ประมาณนี้ค่ะ